ก็ผมก็ไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้มือของผมก็กลับมาเป็นปกติ No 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 นี่มันคลิป memepap ไม่ใช่โอเมโก memepap ครับผมปรบมือ เฮ้ยไม่ตบนะ คนดูยังไม่ตบแล้วผมจะตบทำไม โอเคเราไปดูมีมกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ตัวละครหญิงในอนิเมะไม่ว่าจะผมยาวหรือสั้นก็น่ารักพอๆกันนั่นแหละ มันก็จริงแหละ มันก็จริงแหละ คือเขาก็ต้องวาดมาให้มันแบบน่ารักเพื่อที่คนเขาจะดูแหละนะ แล้วทำไม แม่กำลังคั่วพริกคนในบ้าน แทบตาย ไอ้นี่มาไง ไอ้นี่มาไงนะฮะ ก็ผมแนะนำนะครับ ใครที่อยู่บ้านนะครับ ถ้าอยากจะฆ่าคนในบ้านนะครับ แนะนำให้เอาพริกเนี่ยไปใส่ในไมโครเวฟนะครับนะ เป็นแบบพริกแห้งเนี่ย คุณจะฆ่าคนทั้งบ้านได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ไม่ต้องไปคั่วพริกให้เสียเวลา กลั้นหายใจตอนเดินผ่านคนสูบบุหรี่ <laughs> ก็จะแบบนี้แหละ ก็จะแบบนี้แหละจริง ๆ ผมก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ต้องกลั้นหายใจไว้นะครับ ก็คือมันเหม็นนะมันเหม็นแล้วมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอะนะ อะไรอ่ะ อ๋อบังแดดให้ แต่ไม่ดูว่าตรงนั้นมันมีผ้าม่านอยู่อยากเท่นะครับ อ้าว อ้าวทำไมเขาไม่ทำห้องน้ำให้มันดีๆครับ ไม่ใช่ห้องน้ำ เขาขายอุปกรณ์แบบว่าเกี่ยวกับห้องน้ำลงไปขี้ซะแล้วอะปรับเป็น 25 องศาแล้วยังไม่เย็นทำไงดีครับ โอ้ย โอ้ย ไอ้ห่าเอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าองศาเซลเซียสอะไรเงี้ย เลื่อนเปิดเทอมไป 14 มิถุนายน 64 มีคนอยู่ 2 ประเภท สวยพี่สวยกูได้อยู่บ้านเล่นเกมต่อ กับประเภท 2 จะเลื่อนอะไรนักหนาเกาคิดถึงเพื่อน มันก็จะมีคน 2 ประเภทนี้แหละครับ ซึ่งผมก็เป็นคนที่อยู่ฝั่งซ้ายครับ <laughs> อยู่ฝั่งซ้าย สวยพี่สวยอยู่บ้านต่อ คืออยู่บ้านต่อ คือจริงๆ ถ้าถามว่าอยากเจอเพื่อนไหมก็อยากเจอ แต่ว่าแบบเจอในเกมไง สิ่งที่ผู้ใช้ Stand เห็น สิ่งที่คนไม่มี Stand เห็น อ๋อ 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 คือแบบว่า Stand คือเป็นรถใช่ไหม คนที่ไม่เห็น Stand ก็จะแบบมึงนั่งอากาศอยู่หรือเปล่า บางทีการ์ตูนมันก็ไม่ make sense นะบางอย่างอะครูไม่ต้องกลัวนะครูออกแต่คำถามง่ายๆ คำถามสีเขียวคือข้อไหน อ้าว ชิบหายละ มีแบบว่าถูกทั้งสองข้อไว้ ประมาณนี้แหละมันก็จะแบบเลือกไม่ถูกอะไม่ต้องเลือกเพราะเรารวมมาให้แล้ว Call of Free Fire Duty ก็ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องโอ้ยคิดไม่ออกจะเล่นเกมอะไรดีวะเล่นเกมอะไรดีวะนี่เลยครับ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ มึงเอาไปเล่นซะ เมื่อเพื่อนพูดถึงการ์ตูนที่มียมทูตอ๋อความคิดเพื่อนก็จะแบบ Death Note แต่ความคิดกู Billy and Grim แปลว่าเป็นแบบฝั่งตะวันตกอะไรอย่างงี้ ฝั่งซ้ายนี่ไม่เคยดู ฝั่งขวานี่ดู รู้เลยว่ากูเป็นคนยังไงอะครูครับผมลืมเอาการบ้านมาครับ ครูที่กำลังสอนออนไลน์อยู่ ขนาดอยู่บ้านแล้วยังลืมอีกเหรอฮะมึงลืมอีกเหรอวะ ก็ลืมไว้โรงเรียนไง เออครูนี่ก็บางทีแบบว่าเราจะเรียนออนไลน์นะ ผมก็เคยแบบว่าลืมหนังสือไว้ใต้โต๊ะในโรงเรียนอะไรเงี้ย ส้นตีนกูก็เหมือน Shopee ที่พร้อมส่งฟรีถึงหน้ามึงไอ้ คมอ่ะแล้วแบบเหมือนผมเคยได้ยินแรปเปอร์สักคนหนึ่งพูดไว้ด้วยนะเหมือนมีสักคนหนึ่งแรปไว้อ่ะ
ตีนกูมัน Shopee พร้อมส่งฟรีไปที่หน้ามึงไอ้สัส
คนญี่ปุ่นคนไทยวัดความดังอนิเมะจากอะไรผมจากไอ้นี่ <laughs> เดี๋ยวเสื้อแบทแมนนะครับเสื้อแบทแมนแต่ข้างล่างเขียนว่ามาเวลคือถ้าจะทำชุดขายผมไม่ว่าแต่ช่วยเอาให้มันถูกค่ายหน่อยได้ไหมคือจะเอาตัวการ์ตูนอะไรมาก็ได้แหละแต่ขอให้มันถูกบนโลกนี้มีคนอยู่2ประเภทใช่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 แต่รู้สึกว่าประเภทที่2น่าจะเยอะนะผมคือหนึ่งในนั้นประเภทที่2อ่ะนั่งดีๆไม่ได้เนี่ยอยู่แต่บ้านไม่เบื่อบ้างหรออาหารบวกเน็ตบวกเตียงบวกโทรศัพท์แล้วก็คอมอยู่ห้องได้ทั้งวันมีประมาณนี้นะครับนะแบบว่าปัจจัยในการอยู่รอดแต่ถ้าเบื่อเนี่ยทำอะไรเบื่อก็ไม่เล่นโทรศัพท์ก็คอมสองอย่างนี่แหละเมื่อเพื่อนขอยืมอะไรบางอย่างแล้วกูไม่ให้เพื่อนคำว่าเพื่อนนะ <laughs> คำว่าเพื่อนนะแล้วมึงใช้คำนี้ตลอดเลยและมันก็จะมีอีกคำหนึ่งนะครับคำว่าเพื่อนมันสั้นเฮ้ยเพื่อนยืมเงินสัก20ดิเฮ้ยกูไม่มีหรอก20คำว่าเพื่อนมันสั้น โอเค ได้เลย <laughs> มึงต้องการเอาเท่าไหร่มานี่คือสมองกูในตอนเช้าสิ่งที่กูนึก ก็เป็นเกมอะไรมากมายสิ่งต่างๆและในตอนที่กูกำลังจะนอนสิ่งที่กูนึกขอโทษนะทุกคน <laughs> ขอโทษถ้าใครที่เห็นภาพนี้ติดตาขอโทษนะเพราะกูก็ติดตาชิบหายละคืนนี้ทำไรอยู่อ่ะ ก็เหมือนเดิม โจโจ้ไม่ใช่โอ้โหแล้วคือแบบเป็นบีมที่แบบน่าจะเห็นตรงขวาล่างตรงนี้นะครับซีบาร์ครับผมช่องซีบาร์ไปแคปจาก YouTube ซีบาร์มาโอ้โหดูแต่ละคนพม่ามันล้อมกรุงศรีไว้แล้วไม่ใช่ล้อมกรุงศรียังงานดีไม่ล้อมกรุงเทพกรุงไทยไม่เอานะแถวนี้แม่งเถื่อน ไม่ใช่เถื่อนวะหรือเขื่อนมันคือเขื่อนนะก็ไม่ได้ใกล้นะตัวทอทุงกับคอไข่เนี่ยก็ห่างกันอยู่นะ <laughs> Let's go Let's go ไม่ใช่บารักโอบามาไม่ใช่ The Baby คือผมก็ไม่เข้าใจทำไมต้องเป็น The Baby คือแบบผมเห็นมีมฝรั่งหลายๆมีมก็ The Baby The Baby อะไรมึงต้องการอะไรวะผู้หญิงเล่นยูโนเราขอโทษนะเราไม่มีจริงๆไม่เป็นไรหรอกลงมาเลยแค่เล่นกันสนุกสนุกขำๆฮ่าฮ่าฮ่าผู้ชายเล่นยูโนโดนไอ้ควาย
ควายไอ้บวกสี่ไอ้ ยอน
ถ้าเป็นผู้ชายจะใส่อารมณ์กันนิดหนึ่งแต่ผู้หญิงใส่อารมณ์ก็มีนะครับนั่นคือเพื่อนผมนี่แหละไม่มีหรอกอย่างเงี้ยขอโทษนะไม่มีจริงๆดิ <laughs> no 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 ไม่ต้องผู้หญิงผู้ชายหรอกเหมือนกันเพื่อนทำไมช่วงนี้มึงดูฉลาดในการใช้ชีวิตจังวะผมอ๋อลูกพี่กูสอนน่ะ ลูกพี่ที่ผมหมายถึง ไปเรียนรู้กันเยอะนะแบบว่าเข้า TikTok นะครับคือลองไปติดตามกันด้วยนะคือถ้าไม่ติดตามเนี่ยคือคุณอาจจะใช้ชีวิตที่แบบยากขึ้นกว่าเดิมดังนั้นติดตามไว้ When you buy a clock from Iraq 10 โมง 9 โมง 59ระเบิดเหรอ ระเบิดใช่ไหมอ๋อโอเค เป็น dark meme ก็เป็น dark meme ไปนะแบบเอ้ยอิรักเขาแบบส่งระเบิดมาให้อะไรเงี้ยระวังนะใครสั่งของออนไลน์ระวัง หยุดเวลาย้อนเวลาลบเวลาเสียเวลา เสียเวลา โอ้จะอยู่ทำไมว่าอยู่แล้วมันได้อะไรดีขึ้นไหมประเทศเราเนี่ย7 ปีผ่านมาอยู่ที่เดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้นหรือหาอะไรเลยเหมือนเดิมทุกอย่าง แม่ไปหยิบของให้แม่หน่อยของแม่งเนียน คือเวลาแม่ใช้ไปหยิบของอะไรเนี่ย หาไม่เจอหรอกอยู่ไหนไม่รู้พอแม่มาปุ๊บเจอครับ มันต้องเป็นเจ้าของหรือเปล่าถึงจะหาเจอ ผู้หญิงกับเครื่องย้อนเวลา ฉันเป็นหลานคุณจริงเหรอ ผู้ชายเครื่องย้อนเวลา เชดเดินบนดอกบัวได้จริงๆ ก็เจ๋ง ปัญญาอ่อนไปใหญ่แล้วนะ ใช้คุ้มละ คุ้มละ เครื่องย้อนเวลาคุ้มละ To change myself I work out every day slowly become slim and learn to dress up finally the result กลายเป็นผู้หญิง กลายเป็นผู้หญิงไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขอโทษนะครับ ตรงนี้คือที่นั่งสำหรับคนพิการนะครับ ผมติ่งวง BTS ครับ เอ้าขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่รู้มาก่อนเลยจริงๆก็เลยโอ้ย โอ้ยแหลกจัด ผมไม่รู้นะว่าติ่งวง BTS เนี่ยคือเขาแบบว่ามี mindset ยังไง เขาคิดยังไงหรืออะไร ผมขอไม่ออกความเห็นละกัน เพราะผมไม่มีความรู้ อย่ามาตอแหลโอ้ย ผมไม่รู้จริงๆผมว่าผมบอกว่าผมไม่รู้ <laughs> แล้วแม่งมีมต่อกันด้วย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ละกันนะครับสำหรับ memepap นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ ใครมีมีมฮาๆนะครับ ก็มาส่งได้ในแฟนเพจนะครับ ตอนต่อไปผมจะโพสต์ไว้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มีมมาได้นะครับสำหรับนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนละกันนะครับ กูละเบื่อกับโควิดอยู่มาหลายปี กูรำคาญอยากจะตบ มึงนะมึงเป็นตัวแล้วกูจะตบมึงให้มันเลยไปเลยในไอ้นวลดอ